โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผมนาย Zoro Gamer นะฮะโอเควันนี้ผมจะมาเล่นคลิกฟรีนะครับผมซึ่งเดี๋ยวจะมา 1v1 กับ Lauriel นะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวเราก็อัพ skill ที่1นำกันเลยนะครับเรามาดูกันว่าใครคือ mage อันดับ1นะฮะโอ้โห เดี๋ยวผมขอลบ ping ก่อนนะครับพอดีเมื่อกี้ผม อัปเดตนะครับผมเซิร์ฟ beta ไว้นะครับเดี๋ยวมันจะ ping ขึ้นนะฮะเดี๋ยวรอ ping ลงแป๊บหนึ่งนะครับผม อันดับแรกปล่อยผีเสื้อไปโอ้ย Lauriel ลงครับโอ้ยโอ้โหเกือบเว้ยเกือบเว้ย เดี๋ยววนอย่างนี้ครับเราดูเชิงก่อนเราดูเชิงก่อนยังไงเราเรียกโอ้ยไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะโอ้โห ไม่ลอยเว้ยเฮ้ยเอาคลิปไปก่อนเว้ยเราเล็งคลิปเว้ย เอาเก็บรู้เรื่องก่อนมีรู้เรื่องโอ้โห เดี๋ยวจะปล่อยให้รู้เรื่องไปโดนเขานะครับ งั้นเราเรียกเอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนนี่โอ้โหเขายิงเราโดน1ดอกนะฮะแต่ว่าเลื่อนไม่ดูดนะครับต้องครบ3นะฮะ โอ้ยไม่ลอยว่ะไม่ลอยว่ะ มาเราเรียกมาดูกันที่ว่าเมื่อก่อนเธอเป็น mage เหมือนเรียกได้ว่า mage god ดีกว่านะฮะมาเจอกับ god ตอนนี้ใครมันจะเหนือกว่ากันครับโอ้โห แล้วเจ็บดิเจ็บดิเจ็บดิเป็นไงอ่ะเป็นไงล่ะ เอาปัดลอยครับลอยครับโอ้ยโอ้ยเจ็บดิจ้า โอ้ย ulti มาหรอ ulti มาหรอ ulti มาหรอเก็บเลือดโอ้โห ต่อให้ก่อนครับต่อให้ก่อนครับ ปีกเธอใหญ่จริงนะฮะปีกเราเล็กแต่ว่าปีกเราไวนะฮะเอาลอยครับลอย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  ulti เปล่าโอ้โหเจ็บดิเจ็บดิเจ็บดิโอ้ยหมดว่ะสี่ดอกสี่ดอกหมดแล้วสี่ดอกหมดแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เราชนะได้ครับผมเพราะว่าตอนนี้เราสุดยอด meta อยู่แล้วนะฮะ นี่ลอยดิครับเขี่ยคลิปก็ไวนะครับท่าหนึ่งนะฮะเทคนิคการเล่นท่าหนึ่งนะครับคือ พยายามให้มันโดน2ครั้งนะครับคือมันจะวิ่งตามกลับมาหาที่ตัวเรานะครับมันมีข้อดีตรงนี้แหละยังไงถ้าเกิดว่าใครเข้ามาหาเราก็มีสิทธิ์ตายอยู่ดีนะฮะเห็นไหมผีเสื้อมันจะกลับมาหาเรานะครับ มันก็จะวิ่งทิศทางตามที่เราเยือนเลยนะฮะ เราเลื่อนได้กลับบ้านไปแล้วนะครับไปเติมเลือดนะฮะมาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้ว กลับหรือเปล่าครับกลับหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูเลือดดูเลือดเอ้ยยังไงยังไงยังไงเจ็บดิจ้าเจ็บดิจ้าหนูหนูยังไงดีลูก ยังไงดีลูกยังไงดีลูกโอ้โห โอ้โอ้โอ้ว้าวว้าวว้าวไม่ตายว่ะแม่แต่ว่าได้ ลูกแก้วใหญ่มาแล้วนะครับ ตามด้วยรองเท้าเจาะเวทนะฮะเดี๋ยว โอ้ฟุตบอลว่ะฟุตบอลโอ้โหสุดยอดเลยว่ะโอ้โหแน่นอนเลยว่ะ จัดว่าเด็ดนะ เดี๋ยวตีป้อมไปเรื่อยครับคิดว่าป้อมน่าจะใช้เวลานานนะฮะกว่าเราจะตีมันแตกนะครับ โอ้โห โอ้โหตีป้อมช้าที่แปลงเลยเว้ยตัวนี้นะฮะคลิกซี่คลิกซี่ Lauriel ได้ข่าวว่าเป็นเทพธิดานะฮะ วันนี้เราจะเอาคลิกซี่นี่แหละนะครับผมตบนะฮะทุกคนน่าจะเคยเห็นหรือเปล่านะครับคลิกซี่ตบ Lauriel นะครับวันนี้ได้เห็นกันแล้วนะครับมันถึงยุคที่คลิกซี่สามารถสู้กับ mage ระดับ Lauriel ได้แล้วนะเว้ย ยังไงยังไงยังไง นี่ไง นี่ไงโอ้โหมันหลบแบบ blink มี blink มันมี blink นี่ไง มาสมัยหุบแล้วนะครับสมัยหุบแล้วนะครับ ulti หุบไปแล้วนะครับ ulti หุบไปแล้วนะครับเป็นไงดูดเลือดมาแต่ก็โดนกลับคืนไปนะครับ damage มันแรงมากนะครับสำหรับคลิกซี่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เล่นไปก่อนนะครับอาทิตย์ตอนหน้าไม่รู้ว่าจะโดน nerf หรือเปล่าสำหรับตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนโหดก็รีบๆเล่นนะอย่ามัวแต่ลีลานะครับเดี๋ยวจะไม่ได้มันนะครับผม เป็นตัวที่ยิ่งเล่นยิ่งสนุกนะ เอาร้อยดิร้อยโอ้ยไม่พลาดว่ะพลาดว่ะ ulti ดิ ulti ดิโอ้ยแตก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  โอ้โหเราเรียกแตกครับตอนนี้เรียบร้อยนะเรียบร้อย ไป แล้วตีป้อมครับผมน่าจะป้อมนี้น่าจะได้นะครับ เลือด 2,000 นะครับสำหรับป้อมนะครับตีไปเรื่อยๆครับผมตีทีละร้อยก็ยังดีนะ ดีกว่าไม่ตี แตกไหมแตกดิแตกจ้า สวยพี่ แม่ ไปเข้าป้อมใหญ่แล้วนะเราเรียกนะเราเรียกเข้าป้อมใหญ่แล้วนะไม่เห็นออกมาว่าเราเรียกเฮ้ยเกิดแล้วนี่ สงสัยเราเรียกจะงอนว่ะเฮ้ย เฮ้ยมันยืนทำอะไรวะ เอาสักทีมั้งเนี่ยเอาสักทีดิมั้งโอ้ยลอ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 ยตายไหมตายไหมตายไหมโหโหอยู่ในป้อมโอ้มันอยู่ในบ่อใหญ่ไว้เลือดมันฟื้นฟูอ่ะ แม่ มันทำอะไรวะเนี่ยออกมาวะ ชื่อ clan นี้คุ้นๆนะชื่อ clan ของ Lauriel นะ เบียทีนะฮะคุ้นๆเหมือน clan คุณไม้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม้ใช่ป่ะ BST นะฮะได้เป็นลูก clan คุณไม้นะครับไม้ CH นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ไม่ใช่ก็ใครก็รู้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ไอ้ยืนทำอะไรวะ ยืนทำอะไรวะ ฮัลโหลฮัลโหล Lauriel ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล Lauriel ออกมาออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้ตื่นแล้วตื่นแล้วสงสัยเขาไปทำอะไรมานะฮะตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วโอ้ โอ้โอ้เจ็บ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  เจ็บแต่ไม่เจ็บว่ะเฮ้ยเฮ้ยมันแรงได้แค่นี้เหรอ ต้องการอะไรที่มันแรงๆกว่านี้มีไหม แม่ มาแล้วหาจังหวะครับหาจังหวะครับเพื่อที่จะเก็บคิวเขานะครับ โอ้ยไม่พลาดว่ะโอ้พลาดผีเสื้อพลาดว่ะโอ้ยเลือดเขาเต็มหลอดเว้ยโอ้เก็บรูเลือดเก็บรูเลือดก่อน แม่เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้แมวแมวแมว นะฮะ ยังไงดียังไงดีเอาละลอยลอยโอ้ ulti ulti โอ้แตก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 หนึ่งสวยพี่สวยครับ สุดยอด ไปแล้วเราไปรีบจัดการป้อมเขาเลยดีกว่านะฮะ โอ้ตีป้อมตีป้อม เขาไม่ออกมาละไม่ออกมาแล้วเหรอ BST พีคนะครับ โอ้โห ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ว่าโอ้โหตบมือให้หน่อยดีครับสุดท้ายนะฮะ Lauriel ก็ไม่สามารถสู้ Krixi ในตอนนี้ได้นะครับโอเคนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วกด subscribe นะครับสวัสดีครับ